เพื่อนหลายคนสงสัยว่า เวลาเราไม่อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ย แมวเราอยู่ยังไง แมวตัวนี้ไม่ใช่แมวเรานะทุกคน น้องเป็นแมวจรมาอยู่กับเราก็ประมาณสามปีละ เราตั้งชื่อน้องว่าภาระ
เฝ้าบ้านนะ ภาระ รู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องเปล่า
เวลาที่เราจะไม่อยู่บ้านหลายๆวัน เราก็จะเตรียมที่นอนไว้ให้ เทอาหารไว้ให้เต็มขวด เวลาที่น้องหิวเนี่ยน้องก็จะเดินมากินได้ ด้วยความที่น้องเป็นแมวจรนะนะ เราก็จะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ไม่ห่วง แต่แอบเปิดกล้องดูทุกวัน คือวันที่เราออกไปน้องหลับไง น้องก็เลยไม่รู้ว่าเราหายไปไหน สุดท้ายเราก็ต้องรีบกลับมาก่อนกำหนด เพราะว่าเป็นห่วงแมว
ใครหนีไปเที่ยว โอ้โห งอน งอนไม่คุย อืม อือหือ เอออ่ะ
หลายคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงจริงๆจังๆไปเลย เราก็บอกว่าเราไม่อยากจริงจังมาก เพราะเรากลัวว่าเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราจะแอบเป็นห่วง เนี่ยขนาดไม่จริงจังนะ